โคตร fetish อะ
จะได้ใช้กล้องเดียวเนาะ
ควรจะใส่แว่นหรือไม่ต้องใส่แว่น
ใช่
ถ้าใส่แว่นมันจะได้ดูแบบดู เว็บไซต์ข่าวออนไลน์
อืม
ระดับโลกของรัสเซียเนี่ยโอ้โหเขาพูดแบบชื่นชมไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ
อืม <laughs> เดี๋ยวเพิ่งพูดอย่างนี้นะ ชื่อจอมไม่หยุดไม่หย่อนนะแล้วกูถามทำไมอ่ะ
เอ้ามันเป็นเหมือน sock power ครับ
อ๋อ
สวยจังเลยครับเนี่ย
ครับ
คิดมาแล้วใช่ไหมครับว่าจะใส่ถุงเท้าสีเนี้ย
เอาแน่นอนครับ คุณรู้จัก Russian Doll ไหมครับ
ฮะ Russian doll เหรอ
ไม่มึงรู้จักไหมกูไม่รู้จักมึงรู้จักไหมคืออะไรมันคืออะไรเห็นเขาพูดกัน
ตุ๊กตาที่มันซ้อนอยู่ข้างในหลายๆตัวไง
มันเป็น layer
มันมี layer คือคุณต้องเข้าใจครับ คุณต้องเข้าใจนะครับว่าอันนี้มันเป็นโปรโตคอลของช่องเราครับครับผมนะฮะเวลาผู้นำที่เราชอบเนี่ยเราก็จะทำอย่างนี้แหละครับ
คือเวลาเราทำอะไรอ่ะถ้าเรารู้ว่ามีคนดูอยู่อ่ะสำคัญเลยก็คือแบบเรื่องมารยาทอ่ะเป็นเรื่องที่เราทิ้งไม่ได้นึกออกปะ
ครับ ใช่ครับ
ทำอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแคร์ด้วยว่าคุณผู้ชมมาดูเราอยู่เยอะไหมอะไรเงี้ย
ดีนะเนี่ยอันนี้ไม่ได้ไลฟ์อยู่นะเนี่ย
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าใส่อ่ะคุณก็ใส่มาจากที่บ้านเลยอ่ะมันก็ดีกว่าไง
ครับผม
ไอ้คันว่าคุณจะมาใส่แบบเวลาถ่ายทำรายการกันอยู่เนี่ยมันก็
ไม่ดี
เหมือนกับคุณไม่ให้เกียรติคุณผู้ชมใช่ป่ะล่ะเพราะฉะนั้นแบบ อย่างเงี้ยอันนี้ได้อันนี้โอเคอันนี้ดี
นี่ได้เลยนี่ไปไกลถึง4 กิโลเมตร มันเป็นวิกฤตที่รอไม่ได้นะครับคุณผู้ชม
ที่ไม่สมควรจะออกอากาศ
ใช้คำว่าไม่สมควรจะออกอากาศ